เท้าเท้าออก วุฒ ธงครับธงธงธงครับโรยธงครับ เรียง อาวุธ เชิญท่านประธานที่ด้าน หน้าพระบรมฉายาลักษณ์เพื่อโปรยโปรยดอกไม้ครับ
บัตรและให้โอวาทแก่พี่น้องลูกเสือเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป
ไว้เลยครับท่าน ผู้กำกับฝากไว้เลยครับ ฝากเกียรติบัตรไว้ก่อนครับ
ตามข้าพเจ้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรอง และบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน ลูกเสือสามัญเนตรนารี ลูกเสือเนตรนารีสามัญ
เลี้ยวขวา หน้า เดิน ป้ายออกไปด้านนอกเลยครับ
สุประยูร
ชื่อป้ายออกด้านนอกครับ
ผู้กำกับ กองลูกเสือสำรองค่ะนางมณิดาภูนาแสงรองผู้กำกับลูกเสือสำรองนะคะนายภูวดิตจันทราค่ะณรงค์ฤทธิ์บุตรผาโท ผู้กำกับลูกเสือเนนารีสามัญค่ะนาย พงศิริบุราณค่ะท่านรองผู้กำกับ โรงเรียนบ้านพักหนองคำมหาชัยชิโนบลค่ะ นำโดยท่านผู้อำนวยการสิริพรพันเพชรค่ะท่านการกำจัดแสนจันทร์ค่ะ
นายณัฐชัยเหล่าคำ
ผู้ถือป้ายเด็กหญิงกมลชนกหลักแหลมผู้ถือธงเด็กชายภัทรดนัยชุมแวงวาปี ผู้กำกับลูกเสือนะคะนางวิรบ้านสามเพียแสนจำปาค่ะนำโดยท่านผู้อำนวยการเต็มดวงวรรณเชษฐ์ท่านผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนค่ะ
สามัญจากโรงเรียน
ผู้ถือป้ายเด็กหญิงณัฐธิดาสายสีผู้ถือธงเด็กชาย
ของลูกเสือสำรองครับซอยเท้ารอตรงนั้น
เด็กชายณัฐพัฒน์ พิราวุธค่ะ ผู้กำกับลูกเสือนะคะนางสาวณัฐนิชาเด็กชายภูมิพัฒน์อินทนนท์ค่ะผู้ถือธงเด็กชายขจรเกียรติแหล่งสนาม
ชูรัตน์
ผู้กำกับลูกเสือนะคะนางสาวเอื้ออารีคำดีรองผู้กำกับลูกเสือเนตรนารี นางสาวสติพัฒน์สายสมบัติค่ะ และก็ตามมาด้วยกองลูกเสือ
นายทิติบุญตา
จากโรงเรียนบ้านตูทุ่งคำบอนค่ะ ภายใต้การบริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการกำจัดแสนจันทร์ค่ะท่านผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนบ้านดูทุ่งคำบอนนะคะ ผู้ถือป้ายค่ะเด็กชายณัฐพงษ์โสภาผู้ถือธงเด็กชายอภิรเดชมีสิทธิ์ค่ะ ผู้กำกับลูกเสือค่ะนายอธิพงษ์สารวันค่ะรองผู้กำกับ นายณัฐพงษ์ไข่นุ่นนาค่ะ การเต็มดวงมรเชษฐ์ค่ะ ท่านผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียน ผู้ถือป้ายเด็กชายทัศพงศ์ศรีฐาน ผู้ถือธงเด็กชายณรงค์ศักดิ์พึ่งพรหม ผู้กำกับลูกเสือค่ะ นายพิชิตชัยศรีใสคำ รองผู้กำกับนางสาวทัดดา ล่อเจริญแสงกล้าค่ะ ตามมาด้วยกองลูกเสือดอนกลางค่ะ
บ้านค้อเหนือค้อใต้
นำโดยท่านผู้อำนวยการชันวิทย์ดวงวิพักษ์ท่านผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนประธานในพิธีค่ะ ผู้ถือป้ายเด็กชายธนาทิพย์โคสา ผู้ถือธง นายอธินัทกิ่งวงศา ผู้กำกับค่ะนายวัฒนาพิมาชัย รองผู้กำกับนายยงยุทธศรีพันธ์ค่ะ ตามมาด้วยกองลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่จากโรงเรียนบ้านนนกรอยค่ะ นำโดยท่านผู้อำนวยการสุประวีสายรัตน์ท่านผู้อำนวยการกองลูกเสือ
รองผู้กำกับลูกเสือนะคะ นายวรัญยูน้อยบัวทิพย์ค่ะ
นารีสามัญรุ่นใหญ่จากโรงเรียนบ้านคำน้ำตั้งค่ะ
และกองลูกเสือ
นำโดยท่านว่าที่ร้อยตรีวราวุฒิบุญโย ท่านผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียน ผู้ถือป้ายเด็กหญิงกมลรัตน์มหัด ผู้ถือธง เด็กชายอาทิตย์จงมุม ผู้กำกับค่ะนางสาวพันวิภาเพียแก่นแก้ว ท่านรองผู้กำกับค่ะนางสาวสุภาพรจำใบรัตน์ค่ะ ไกรกิจคุณอาวุธค่ะ ผู้กำกับค่ะ นายบุญทวี เพ็ญเนตรค่ะ ท่านรองผู้กำกับ นางพิกุลทอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาเลยครับเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาแถวตัวเองเลย
เนตรวิเชียรค่ะ ตามมาด้วยกองลูกเสือเนตรนารีสามัญจากโรงเรียนบ้านดอนกรอยค่ะนำโดยท่านผู้อำนวยการสุประวีสายรักค่ะ ท่านผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียน ผู้ถือป้ายเด็กชายธงชัยสมนึกค่ะ ผู้ถือธงเด็กชายภูริมาศสง่าพันธ์ค่ะ
ท่านว่าที่ว่าที่ร้อยตรีวราวุฒิหมุนโยค่ะ
ผู้กำกับ
ท่านผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียน ผู้ถือป้ายเด็กชายภูมิพัฒน์อินทนนท์ค่ะ ผู้ถือธงเด็กชายขจรเกียรติแหล่งสนาม
ผู้กำกับลูกเสือนะคะ นางสาวเอื้ออารีคำดี รองผู้กำกับลูกเสือเนตรนารี นางสาวสติพัฒน์สายสมบัติค่ะ
เรียง อาวุธ